นี่เลยนะครับเก้าอี้ตัวจบของสายแคมปิ้งฮะนะครับเวลากางออกมานะครับผมกางไปให้สุด ด้านหลังนะครับผมจะมีนี่ตัวล็อกมาให้ปึก มีช่องใส่ของมาให้นะครับ จะมีถุงผ้ามาให้ ขาเป็นอลูมิเนียม วัสดุผ้าเป็นวัสดุออกฟอร์ด หกร้อยดี นะครับผมมีความแข็งแรงทนทาน ที่วางแขนนะครับผมเป็นไม้แท้ให้อารมณ์แบบคลาสสิกเก้าอี้ตัวนี้นะครับสามารถปรับได้หกระดับ อันนี้คือระดับที่หนึ่งนะฮะ นี่คือระดับที่สอง ระดับที่สามนะฮะและระดับที่สี่นี่ฮะผมจริงๆผมชอบระยะประมาณนี้เพราะว่าเอาไว้ดูวิวนั่งชิวๆนะฮะแล้วก็ระดับที่ห้าครับห้าประมาณนี้ก็จะแหงนฟ้านิดนิดนึงนะฮะแต่ถ้าแบบว่าใครแบบสายนอนนี่เลยฮะลำดับที่หกเสริมความสบายด้วยนี่ฮะที่วางเท้าสุดยอดนอนชมดาวได้เลยนะฮะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมเก้าอี้ตัวนี้กดดูในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะฮะตัวนี้อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท โคตรคุ้มนะฮะตัวจบของสายแคมปิ้ง